สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค แฟนคลับพ่อจ๋าลูกจ๋านกพงศกรน้องอาอายสกุณาพร เพื่อนๆช่องคุณแม่มาแชร์ที่น่ารักทุกท่านนำค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ มื้อนี้เป็นวันปีใหม่ของ ชาวจีน ชาวไทยเฮาก็ขอให้รวยๆปังๆคือกันนะคะ มื้อปีใหม่ของเพิ่น เป็นปีใหม่ของเฮานำกะว่าได้ พี่น้องชาวจีนอยู่ประเทศไทยก็หลายคือกันนะคะสินอกเรื่องไปจักหน่อยได้บาดนี้ ก่อนเฮาสิไปเว้าถึงพ่อจ๋าลูกจ๋า ขอแจ้งคิวงานช่วง สองสาม มื้อนี้ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบกันค่ะ ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงอิหยัง วันที่เก้า งานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องชาวศรีสะเกษไปให้กำลังใจลูกหลานทีมงานเสียงวิหคกันหลายๆค่ะ วันที่สิบอยู่ที่ บ้านหนองตาด ตำบลทะเมนชัย อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พี่น้องชาวบุรีรัมย์ก็รอให้กำลังใจลูกๆกันเด้อค่ะ วันที่สิบเอ็ดอยู่ที่ วัดฟ้าหยาด บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชัย จังหวัดยโสธรค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดยโสธร อย่าลืมอย่าพลาดค่ะ ไปรอให้กำลังใจลูกๆคือกันนะคะ วันที่สิบสอง ไปทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมค่ะ ช่วงนี้ก็สิอยู่ย่านฝั่งทาง ไกล วงหมอลำเสียงวิหค เดินสายฟังพุ่นเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นศรีสะเกษยโสธรหรือว่า บุรีรัมย์ อยู่ไกลไสก็ไปให้กำลังใจลูกกันค่ะ พี่น้องปองปายทั้งหลาย ช่วงนี้พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็สิมีเวลาพัก ช่วงการเดินทาง นิดนึงนะคะ คุณแม่ได้เข้าไปในไลฟ์สดของพ่อจ๋านกพงศกร ก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือกันค่ะ ช่วงพ่อจ๋าเพิ่นได้ไลฟ์ ขายของหรือว่าทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ แม่เองก็ได้อุดหนุนคือกันค่ะบ่ว่าสิเป็นขนมจีนต้อจังซี่เนาะค่ะ ก็ได้ เข้าไปสั่งซื้อคือกัน ช่วงนั้นพ่อจ๋าเพิ่นก็ได้เว้าถึงนี่ล่ะค่ะ เว้าถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เว้าถึงคอมเมนต์ต่างๆ ที่พี่น้องแฟนคลับหลายๆท่านได้เข้าไปคอมเมนต์ในช่องต่างๆ เป็นช่องเพิ่นหรือว่าช่องอื่นประมาณนี้นะคะ ก็บ่แน่ใจว่าช่องใดแน่ที่พ่อจ๋าเพิ่นได้เข้าไปอ่าน ก็น่าช่องหลักๆเลยก็สิเป็นของเพิ่นหลักๆค่ะ มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านได้เอาน้องอ๊ะอาย เอาพ่อจ๋าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งก็เป็นผลให้แฟนคลับบางคนได้เข้าไปต่อว่า ซึ่งเป็นผลกระทบถึงพ่อจ๋ากับน้องอ๊ะอายคือกัน เพิ่นก็ได้ขอร้องว่าบ่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเอาน้องอ๊ะอายหรือว่าพ่อจ๋าไปกล่าวถึงในทางที่ว่าเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งมันสิเป็นผลมาถึงพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ แฟนคลับที่เพิ่นอ่านพ้อแล้วเพิ่นบ่พอใจก็มีของอีกฝั่งหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาลงที่พ่อจ๋าลูกจ๋า มันก็สิเป็นความรู้สึกที่บ่ดีปานใด ถ้าพ่อจ๋าหรือว่าลูกจ๋าเพิ่นได้เข้าไปเห็นเนาะค่ะ พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ฝากถึงแฟนคลับหลายๆท่าน เวลาไปคอมเมนต์เว้าถึงน้องอ๊ะอาย เว้าถึงพ่อจ๋า ก็บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้ใดประมาณนี้นะคะ เฮาชื่นชมเฉพาะพ่อจ๋าลูกจ๋าก็พอ เฮาบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นคุณแม่บ่ฮู้ว่ามีไผถามหยังพ่อจ๋าหรือจั่งใด คุณแม่เข้าไปช่วงที่เพิ่นขึ้นไลฟ์ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วไปได้ยินพ่อจ๋าเว้าถึงน้องอ๊ะอาย เว้าถึงว่าฮักน้องอ๊ะอายประมาณใด แล้วคุณแม่ก็ได้ฟังคำตอบ แล้วก็มักคำตอบนั้นหลาย ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ พ่อจ๋าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฮักน้องอ๊ะอายนี่ ฮักปานเพิ่นได้เฮ็ดออกมาว่าซั่นเนาะค่ะ ก็รู้สึกฟังไปยิ้มไป เทิงหัวขวัญพี่น้อง เทิงรู้สึกซาบซึ้งกับคำตอบ รู้สึกจั่งใดล่ะ พี่น้องว่าพี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้อง พี่น้องสิรู้สึกจั่งใด คำตอบของพ่อจ๋าบอกว่าฮักปานเจ้าของเฮ็ดออกมาว่าซั่น เฮาฟังแล้วเฮารู้สึก อืม ได้ใจแรง มักคำตอบนี้หลาย ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าพ่อจ๋าได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี แบบนี้ ซึ่งโดนใจหลายค่ะพี่น้อง ตามที่เฮาได้สังเกตได้ติดตามได้เบิ่งพ่อจ๋าฮักประมาณนั้นอีหลี ตามที่เฮาได้เบิ่ง คนที่บ่เคยมีลูก บ่เคยมีเมีย บ่ได้มีครอบครัวแบบนั้น แต่อยู่ๆก็ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งมาอยู่นำ มาเป็นลูกรัก แล้วความรู้สึกสิเป็นแบบนั้นอีหลี แม่นบ่พี่น้อง และอีหล่าอาอายก็เป็นตาฮัก เป็นตาแพง มีลูกเล่นลูกล้อลูกชนหรือว่าประจบประแจง ก็อาจสิบ่ได้เสแสร้งประจบเดะ แต่เป็นนิสัยโดยปกติของน้อง ซึ่งเป็นความน่ารักเฉพาะตัวอีหลี เฮาบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับไผดอก มันเป็นความน่ารักโดยธรรมชาติของน้อง ไผอยู่ใกล้บ่ฮักเป็นไปบ่ได้ การเว้าการจาการชอเลาะด้วยนิสัยปกติบ่แม่นเป็นการเสแสร้งของน้องนี่ล่ะ มันเฮ็ดให้มีเสน่ห์ในตัว ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดก็เกิดความฮัก ความเอ็นดูอีหลี เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านน่ะคงสิรู้แก่ใจว่าอีหล่าอาอายเป็นตาฮักขนาดใดเนาะค่ะ บ่ว่าสิขึ้นเวทีทำการแสดงไสๆก็แล้วแต่ เพิ่นก็สิหยอดความเป็นตาฮักให้แฟนคลับได้เห็นได้ยิ้มได้มีความสุขกันตลอดเลย ยิ่งแล้วเพิ่นอยู่กับพ่อจ๋ายิ่งเป็นตาฮักหลาย แต่ช่วงสิ้นเดือนก็ต้องทำใจกันจักหน่อยนะคะ ในการออนทัวร์กรุงเทพ น้องอาอายสิได้ไปเข้าค่ายทางโรงเรียน ซึ่งมันเป็นอย่างที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ กิจกรรมทางโรงเรียน กิจกรรมที่สำคัญก็ต้องไปนะคะ ถึงน้องอาอายสิบ่ได้ติดต้อยห้อยตามพ่อจ๋าไปในช่วงนั้น ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกๆทีมงานเสียงวิหคกันค่ะ ความม่วนความซื่นมีคือเก่า ขาดน้องอาอายไปแค่บ่กี่มื้อบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ทีมงานเสียงวิหคกันค่ะ ในช่วงปลายเดือนที่น้องสิบ่ได้ไปนำพ่อจ๋านะคะ คลิปนี้มาบอกกับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้บ่มีอีหยังหลายค่ะ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ